นายอำเภอศรีเชียงใหม่เปิดกิจกรรม KICK OFF ก้าวท้าใจ season 3 พิชิต 100 วัน 100 กิโลเมตร คนพระพุทธบาทสุขภาพดีมีแฮงแยงคีง ที่ลานอเนกประสงค์หน้าองค์การบริหารส่วนตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย นายทศพล สินยบุตร นายอำเภอศรีเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดกิจกรรม KICK OFF ก้าวท้าใจ season 3 พิชิต 100 วัน 100 กิโลเมตร คนพระพุทธบาทสุขภาพดีมีแฮงแยงคีง โดยชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขตำบลพระพุทธบาท ได้ร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบลพระพุทธบาท และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเครือข่ายตำบลพระพุทธบาทจัดขึ้น ในรูปแบบเดินวิ่งระยะทาง 3 กิโลเมตร นายอัครเดช บทมาตย์ รองสาธารณสุขอำเภอศรีเชียงใหม่กล่าวว่า ด้วยกระทรวงสาธารณสุขและจังหวัดหนองคาย เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 ได้จัดโครงการก้าวท้าใจ season 3 พิชิต 100 วัน 100 กิโลเมตร ขยายกลุ่มเป้าหมายไปยังสถานประกอบการชุมชนและสถานศึกษา พร้อมทั้งสามารถสะสมแต้มสุขภาพอิเล็กทรอนิกส์ในกิจกรรมต่างๆ ที่ผ่านมา ได้ดำเนินโครงการก้าวท้าใจมาแล้ว 2 ซีซั่น มีผู้เข้าร่วมสะสมทั้งสิ้น 904,337 คน มีการใช้พลังสะสมทั้งหมด 988,151,245 กิโลแคลอรี่ การจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีความรอบรู้ด้านสุขภาพที่ถูกต้อง ส่งเสริมการออกกำลังกาย โดยให้ชุมชนเป็นฐานในการสร้างสุขภาวะที่ดี ส่งเสริมให้บุคลากรสาธารณสุขเป็นต้นแบบด้านสุขภาพ ร่วมกับการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการส่งเสริมการออกกำลังกายอย่างถูกต้องเหมาะสม ต่อเนื่องในชีวิตวิถีใหม่ของการออกกำลังกาย ภายใต้แคมเปญ 100 วัน 100 กิโลเมตร ซึ่งในซีซั่นนี้ได้เพิ่มรูปแบบการออกกำลังกายให้หลากหลายและท้าทาย นอกจากการวิ่ง ปั่นจักรยาน เวทเทรนนิ่ง แอโรบิกแดนซ์ และคีตะมวยไทย ที่ได้ดำเนินการในการก้าวท้าใจซีซั่น 2 ซึ่งสามารถทำได้ง่ายทุกที่ทุกเวลา เพียงบันทึกสะสมข้อมูลการออกกำลังกายระยะทาง เวลาผ่านแอปพลิเคชัน ระบบจะทำการบันทึกแต้มสุขภาพ โดยจะมีกิจกรรมให้ประชาชนร่วมสนุกและลุ้นรับของรางวัลตลอดซีซั่น 3 นี้
โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด ผมรู้สึกอายอยู่นิดๆ คุณหมอว่าผมวิ่งไม่ได้แล้ว วิ่งไม่ได้